อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญ ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญ ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญ ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า